สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ
ก็สำหรับเช้านี้นะครับเราก็ มีเรื่องที่จะมาพูดคุย กับ เอฟ ซี นะครับ เป็นเรื่องของเมื่อวาน เนาะเมย์เนาะเมื่อวานเนี่ยคือเราไป เจอพี่มา
ค่ะ
เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยท่านส่งรองเท้ามา เห็น น้องสองคนที่เราเคยนำของไปให้เนี่ยเขาไม่มีรองเท้า
มีแต่ว่ารองเท้าขาดพอดี
เออใช่ใช่มีรองเท้าแต่รองเท้าขาดแล้วก็เออก็เลยนำไปมอบให้
เด็กๆมาขอดูคลิปตัวเองค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
มาขอดู
ช่วยสนับสนุนครอบครัว
มาดูขอดูคลิปค่ะ
ที่อยู่ที่
มาขอดูคลิปตัวเองค่ะ
จำปาดง เราก็มาใส่เขาอยู่เนาะ แล้วก็ เนี่ย ช่วยชุมชน
น้องๆใส่รองเท้าได้พอดีเลยค่ะ น้องชื่อน้องอะไร
น้องพัดครับ
น้องพอด
น้องฟิวครับ
น้องพิว พอดกับพิวเนาะคนเนาะ คนโตจะเป็นพอด ตัวอ้วนจะเป็นพิวใช่ไหม <laughs>
ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อรองเท้าให้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ซื้อ รองเท้ามาให้ครับ
เอากินข้าวหรือยังวันนี้
ยัง ยังครับ
ยังกินข้าวกับป้าเหรอหรือว่ายังไง อืม ป้าทำอะไรให้กิน
ป้าไปนาไปดูข้าวครับ
อ๋อไปไปดูข้าวไป ไปดูข้าวก่อน ค่อยให้กินใช่ไหมช่วยป้าทำงานบ้านด้วยนะลูกนะ
ครับ
นะเป็นเด็กดีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วประจวบกับพอดีว่า พี่ เอฟ ซี ก้อยนะครับผม ที่เป็น เอฟ ซี ของช่องเมเดย์นี่แหละก็ อยากให้นางรำรำพี่มาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซ้อมรำวันนี้พอดี ในวันเมื่อวานตอนกลางคืนพอดีก็เลยได้ไปเจอพี่ มาซ้อมรำนะครับ
ใช่
ก็เป็นท่าใหม่
ใช่ค่ะ ก็เลยไปอัปเดตให้พี่ก้อยได้ชมนะคะ ซึ่งพี่ก้อยเนี่ยก็น่ารักว่าเลยมาคอมเมนต์บอกว่าพี่รู้สึกอ่าอะไรนะ รู้สึกชอบแล้วก็ขอบคุณด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณอะไรประมาณนั้นแหละ อืม ก็เป็น งานรำจาก ชาวบ้านนะครับที่พอดีว่าส่งมา ทางเราเราก็เลยส่งให้พี่มาเลยนะครับ
เพราะว่าพี่มาเป็นหัวหน้าหัวหน้านางรำของ ที่จำปาดงนะคะ
อืม
อืม
เมื่อคืนนี้ไม่ไม่คิดว่าจะได้เจอผู้ใหญ่นะครับ สองสองท่าน
ใช
แต่แต่มีเรื่องตลกตลกยังไงนะมีมี
่
เอฟ ซี ส่ง
พอดีว่ามีจริงๆมีผู้อ่าพี่ๆหลายท่านนะคะคอมเมนต์ถามว่าคนไหนภรรยาผู้ใหญ่บ้านคะอะไรอย่างนี้
อืม
ทีเนี้ยเอ่อมี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะก็ส่งข้อความมาพอดีเหมือนกับว่า พี เอฟ ซี ท่านเนี้ยอยากจะให้ภรรยาผู้ใหญ่บ้านอะรำนะคะ ก็เลยได้ถามเมย์มาว่าอ่าภรรยาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือคนไหนในคลิปเนาะ
อืม
ตัวเมย์เองเนี่ยก็เข้าใจว่าเหมือนเข้าใจว่าพี่ เอฟ ซี ท่านเนี้ยรู้ว่า อ่าจำปาดงอ่ะมีผู้ใหญ่บ้านสองท่าน
สองใช่
ทีนี้เมย์ก็เลยพิมพ์ไปว่าอ๋อ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านมีสองคนค่ะทีนี้ พี เอฟ ซี เขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจว่าโอ้
ตกใจใช่
เหมือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเมียถึงสองคนเลยเหรอ เมย์ก็ฮึ เมย์ก็ตกใจนะคะเมย์ก็เลยบอกอ๋อพอดีว่าที่จำปาดงนะคะมีผู้ใหญ่บ้านอยู่สองท่านคือจะเป็นหมู่ห้ากับหมู่หกใช่ไหม
อืม น่าจะใช่นะ
ทีนี้ว่าของจะมีจำปาดงแล้วก็จำปาดงเหนือนะคะซึ่ง ปู่ปาริจิตเนี่ยอยู่ในเขตของจำปาดงเหนือ
อืม
ทีนี้ ก็เลยได้บอก พี เอฟ ซี ว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีเมียสองคนนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะมีผู้ใหญ่บ้านสองคน
ที่อยู่ที่อยู่ที่ดูดูแลจำปาดง
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องที่
ตลกอยู่
ก็เออก็เฮก็แบบว่าคุยกันกับ พี เอฟ ซี ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ก็คือผู้ใหญ่ กับลูกบ้านก็เหมือนเป็นกันเองมากนะ เป็นกันเองก็คือ
ใช่ใช่
ผมก็ถามอยู่ว่ามาอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าครับเพื่อนก็บอกว่าก็มาให้กำลังใจลูกบ้านถ้าถ้าไม่มาก็ไม่สนุกอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
ไม่เฮฮา
มี พี เอฟ ซี บอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านให้ให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆของชาวบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่รู้สึกได้ว่าผู้ผู้ใหญ่บ้านคือ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงนะมีอย่างเช่นพี่มาค่ะพี่มาคือเป็นกรรมการหมู่บ้านเป็นทั้งคนประสานงานให้กับทางผู้ใหญ่บ้านกับกับชุมชนใช่ไหมคะ
อืม
หลายๆคนอาจจะเห็นหน้าพี่มาเยอะหน่อยค่ะแต่เป็นกรรมการของของหมู่บ้านจำปาดง
อ่ะเคลียร์อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
เอฟ ซี อาจจะมองเห็นในในคลิปบ่อยๆว่าพี่มามาบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ย บางคนอาจจะไม่เข้าใจ พี่มาก็เป็นหนึ่งในกรรมการครับผม
ส่วนพี่ดีพี่แม่บ้านนะคะที่มาช่วยช่วยงานเมย์กับพี่หนิงเนี่ย
อืม
คือเป็นภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
โอ้
<laughs>
ภรรยาของผู้ช่วยนะผมพี่ดีเนี่ย
ใช่
แต่พี่ดีบอกว่าเวเวลาใครถามก็คอยกับเป็นเอ่อน่าจะเป็นเหมือนเหมือนทำทุกอย่างอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะคอยเป็นเหมือนกับ อ่าอย่างมีผู้ใหญ่บ้านเป็นช้างเท้าหน้าใช่ไหมคะของหมู่บ้านก็จะมีพี่มาพี่ดีแล้วก็ทีมทีมหลายๆคนในหมู่บ้านจำปาดงที่คอยเป็นเหมือนกับ
อืม ทีม
คนคอยคอยขับเคลื่อนให้หมู่บ้านอยู่ใช่
ขับเคลื่อน ก็ ก็ดีครับเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วก็มี อ่าเหมือนเย็นนี้น้องตองมีรำด้วย
ใช่ก็คือที่ท่านเนี้ยก็เลยอยากให้น้องตองเนี่ย รำกับพี่มานะคะ กับพี่ดีค่ะ
อืม ก็ เอฟ ซี ก็ส่งข้อความมานะครับอยากให้น้องตองได้รำวันนี้
เมย์ก็เลยได้ส่งเรื่องไปที่พี่มานะคะ
ให้พี่มาจัดการนะครับผม
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี อาจจะเห็นบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ยคือผมก็ ตลกเหมือนกันที่ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นทำเมี่ยงให้ทาน
ใช่
ทำเมี่ยงให้ทานเข้ากับชุมชน
อืม
ในแต่ว่ารสชาติของเมี่ยงเมื่อคืนนี่ ผมไม่เคยทานนะ ผมผมเคยทานเดือนเนี่ยเคยทานอยู่แล้วก็ตำข่าเนี่ยก็เคยทานแต่ว่าไม่เคยเอามากินแบบว่าเอามากินด้วยกันอืม
อื ม อืม
แต่ว่ารสชาติก็จะออกอ่าฝาดฝาดหน่อย
อืม
ฝาดฝาดนะครับฝาดฝาด แล้วก็เครื่องปรุงก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่แต่ทำเสร็จแล้วก็กินแบบว่า รสชาติโอเคครับผมรสชาติโอเคอร่อย แล้วพี่ดีก็บอกว่า บรรยากาศตอนเย็นก็จะประมาณนี้แหละครับพี่เหน่ง
ใช่ใช่
คือจะมีการทำอะไรกินตอนเย็นประมาณนี้ตลอด แล้วก็บ้านพี่มาก็คือ เด็กๆก็จะไปไปไปบ้านพี่มาประจำ
ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นที่เราไปเอาของไปมอบโครงการเพื่อนบ้านปันสุขนะคะให้กับเด็กๆแต่ละบ้านเนาะ
อืม
อ่า พี่มาเนี่ยก็ส่งคลิปคลิปหนึ่งมาให้ชมคือเป็นคลิปที่เด็กๆน่ะเขาเหมือนกับอยู่กันหลายคนแล้วเขาก็อยู่หน้าทีวีแล้วเขาก็บอกเขาขอดูคลิปที่แบบมาเยี่ยมบ้านเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราไปถ่ายเขาเลยเหรอ
ใช่เด็กๆเขาก็จะชอบแบบว่าให้พี่มาเปิดให้ให้เขาดูหน่อย
อืม
อืม
อ๋อเพราะว่าทีวีที่นั่นจอใหญ่
ใช่
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวให้เมย์แทรกแทรกเข้าไปเป็นภาพของน้องที่เขาได้รับรองเท้านะครับผม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวให้น้องให้เมย์แทรก
อืม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตในช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกัน
ค่ะ
นะครับ เอฟ ซี จำซองนี้ได้ไหมครับที่เป็นซอง ที่บอกว่าโรยไปที่ตอไม้ แล้วตอไม้มันก็จะผุยเป็นผุยๆนะครับ ผมก็ได้เอา มาโรยที่ตอนี้นะครับ ก็รอดูอยู่ว่ามัน มันจะเป็น เนี่ยครับ เอฟ ซี ประมาณนี้ มันจะสลายไปไหมอย่างที่เขาโฆษณานะครับผม ก็มาโรยอันนี้โรยได้ประมาณสองวันแล้ว ถ้าตามที่โฆษณาเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันจะ อ่าเป็นเหมือนกับว่า เป็น ลุ่ยๆออกได้นะครับอันนี้ผมก็โรยไป กะว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่ง ขุดร่องไว้ด้วยกลัวว่า น้ำของมันเนี่ยมันจะไปไปโดนต้นมะม่วงด้านข้าง เดี๋ยวผมจะเอาน้ำพรมนะครับ น้ำพรมนิดหน่อย รอดูนะครับประมาณสัก สองอาทิตย์มันจะมันจะ ลุยอย่างที่เขาโฆษณาไหม ต้นมะม่วง ดอกก็เริ่มออก ใบ หนาขึ้นแล้วนะครับผม เอฟ ซี นี่ ใบหนาขึ้นแล้ว ผมว่ามันจะได้ร่มจริงๆด้วยตรงนี้ผมเริ่มชอบแล้ว ที่มานั่งตรงมุมนี้ได้ มีร่มให้นั่งตรงนี้ โอเคเลย เมื่อก่อนมันจะ แล้งๆครับ เอฟ ซี มันจะเป็นแล้งๆนะครับ แล้งๆก็คือแห้งแล้ง ตอนนี้มีพุ่มสวยแล้ว ตอนนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นต้นกระบอกนะครับต้นกระบอก ต้นพูนซับ แล้วก็มานั่งตรงนี้ได้เนี่ย เอฟ ซี นั่งเย็น เย็นสบาย ลมเย็นดี ส่วนต้นมะยงชิดนะครับ จากใบเล็กๆตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้น ผมว่าผมจะเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่ม น่าจะโอเค ต้นมะฮอกคนีนะครับ มอกคนี ก็เริ่มออกใบแล้ว ใบอ่อนนะครับใบอ่อน เดี๋ยวจะให้อาหารปลานะครับ เอฟ ซี ดูว่าปลาจะมาไหม ดูว่าปลาจะมาไหมนะครับ อึ๊บ เฮ้ย เหมือนปลามันมองเห็นผมอะ เหมือนปลามันรออยู่ปุ๊บลองโยนไปนะครับ นั่น มาละ โอ้ มาแล้ว เอฟ ซี นี่ มากันเต็มเลย มาไหมมาไหม เมื่อเช้าผมก็มาให้นะครับ รู้สึกว่า มากันแบบเป็นร้อยๆตัวนะครับ เอฟ ซี นี่นี่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อ่ะพอละ ให้แค่นี้ สงสัยมันอิ่มครับเมื่อเช้ามากันเยอะกว่านี้ เต็มเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ มาเต็มเลย